วันนี้จะมาตอบอีกคำถามหนึ่งนะคะ อีกคำถามหนึ่งที่ถามกันเข้ามาใน YouTube แล้วยังไม่ได้ตอบก็คือเม็ดเลือดขาวอ่อนแอจะทำอย่างไร อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเม็ดเลือดขาวอ่อนแอเนี่ย เอ่อ หมายความว่าอะไรนะคะ แต่ว่าเอางี้ละกัน เอางี้ละกัน วันนี้จะอธิบายว่า เอ่อ เม็ดเลือดขาวเนี่ยเวลาเป็นโรคมันเป็นโรคอะไรได้บ้าง แล้วเขา เขาเรียกยังไงกันบ้างนะคะ โรคของเม็ดเลือดขาวที่พบได้บ่อยก็ อืม ถ้าสมมุติว่าเป็น เป็นกลุ่มที่ไม่ใช่มะเร็งนะคะ เป็นกลุ่มที่ไม่ใช่มะเร็งที่เจอกันบ่อย อย่าเรียกว่าโรคเลยดีกว่า เป็นภาวะ อ่า ภาวะผิดปกติที่เจอได้ในเม็ดเลือดขาว อย่างเช่น ภาวะเม็ดเลือดขาวต่ำ หรือว่าเม็ดเลือดขาวน้อยนะคะ อันนี้เจอได้ เจอได้เรื่อยๆนะคะ ในคนปกติทั่วไปเนี่ยประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะมีปริมาณเม็ดเลือดขาวที่ต่ำๆอ่ะได้ อย่างเช่น สามพัน กว่า สี่พัน อย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งค่าเม็ดเลือดขาวปกติของคนปกติก็จะอยู่ประมาณ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น อันนี้กะเฉลี่ยเฉลี่ยนะ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น แต่ถ้าสมมุติว่า เอ่อ ใครที่มีพันธุกรรมที่เม็ดเลือดขาวต่ำอยู่แล้วในครอบครัว ก็จะอยู่ประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน อันนี้เจอได้นะคะ ในคนปกติเม็ดเลือดขาวประมาณ สามถึงสี่พัน แล้วเม็ดเลือดขาวต่ำยังไงถึงเรียกว่าเป็นโรคนะคะ ข้อสังเกตเลยถ้าเม็ดเลือดขาวต่ำที่เรียกว่าเป็นโรคก็คืออันที่หนึ่ง อ่า จะมีภาวะติดเชื้อบ่อยๆ อ่า คนนั้นจะมีอาการติดเชื้อบ่อย ไม่ว่าจะเป็นปอดอักเสบ ทอนซิลอักเสบ อ่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าเม็ดเลือดขาวเนี่ย เขาเป็นตัวป้องกันเชื้อโรคถูกไหม ดังนั้นใครที่มีเม็ดเลือดขาวเป็นโรคเนี่ย นอกจากเม็ดเลือดขาวต่ำแล้วเนี่ยก็จะมีอาการติดเชื้อบ่อยๆนะ อันที่สอง ลักษณะสังเกตอันที่สองก็คือ เวลาตรวจเลือดออกมาแล้วเนี่ย ชนิดของเม็ดเลือดขาวแต่ละชนิดอะค่ะ มันจะผิดปกตินะคะ แต่ถ้าชนิดเม็ดเลือดขาวแต่ละชนิดมันยังปกติดี อย่างเช่นเม็ดเลือดขาวชนิดนิวโตรฟิลเนี่ยก็ยังประมาณแบบ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป อันเนี้ยอาจจะอยู่ในภาวะปกติ ซึ่งเกิดขึ้นได้ ซึ่งเจอได้ พบเจอได้ในคนทั่วไปนะคะ อาจจะเป็นจากภาวะเอ่อพันธุกรรมของคนนั้นหรือเปล่า ที่เขาแบบในครอบครัวเขาจะมีลักษณะเม็ดเลือดขาวต่ำๆแบบนี้อยู่แล้วเป็นปกตินะ แต่ว่าไม่ถือว่าเป็นโรคนะคะ เพราะว่าถ้าถือว่าเป็นโรคเนี่ย ก็จะเป็นกลุ่มส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มที่แบบมีอาการน่ะ ถ้าไม่มีอาการก็ไม่ถือว่าเป็นโรคค่ะ เป็นแค่ภาวะเม็ดเลือดขาวต่ำทั่วไปที่เจอได้ในคนปกติแค่นั้นเองจ้า